สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมตอนนี้อยู่กับเกม Smash Legends กันนะผมก็เป็นการอัดคลิปก่อนที่จะ re-rank re ทุกอย่างนะผมในวันพรุ่งนี้นะผมอาทิตย์วันจันทร์เนาะคลิปนี้น่าจะได้ลงวันพฤหัสนะครับโอเคมาวันนี้นะผมจะมาพูดถึงตัวละครดองกี้โคเต้แฟมิลี่กันนะครับผมมาโคตรเต็มยศเลยเนาะ <laughs> คือ rank รอบนี้เนี่ยผมไปหลอนเพลงดองกี้มานะผมใครที่รู้จักห้างดองกี้เนาะ ผมก็เลยหยิบดองกี้ไปเล่นใน rank กันแล้วก็ชนะค่อนข้างเยอะนะเนี่ยเล่นไป 13 รอบชนะไป 9 ครั้งนะ 69%นะครับ MVP 0 ครั้งก็เถอะ <laughs> ดองกี้นะผมใน patch ต่อไปเนี่ย patch ที่ผมจะลงนะผมมันจะได้รับการ buff ทางด้านของ skill นี่นะผม skill เนาะตรงนี้มันไม่ปิดอะไรหรอกนะผมเดี๋ยวผมจะเอาแปะให้ดูนะปิ้งนะฮะมันจะเป็นการ buff ที่ทำให้ดองกี้เนี่ย skill ไวขึ้นนะครับผม skill มันจะขยับไปข้างหน้าไวขึ้นนะผมเขาบอกว่าลดอัตราการหลบของศัตรูอะไรก็ว่าไปนะครับผมแต่มันก็นั่นแหละ skill ไวขึ้นนั่นเองนะฮะผมก็จะมาพูดถึงดองกี้กันนะครับผมในคลิปนี้คือดองกี้นะสำหรับผมมันเป็นตัวละครที่โหดมากๆนะครับผมโหดมากนะไม่ใช่ว่าไม่โหดนะครับผมคือเห็นมันตุ้มๆอุ้นตุ้ยตุ้ยทุยทุยแบบนี้นะผมแบบว่าลุงอ้วนแบบนี้แต่มันโหดมากนะมันเป็นตัวละครที่ชนะทางหลายตัวมากๆแพ้ทางอยู่ไม่กี่อย่างด้วยความเป็นแท้งนะผมมันก็แพ้ทางอยู่ไม่กี่อย่างแหละแต่มันจะเป็นตัวละครที่ชนะตัวได้หลายตัวมากๆนะครับผมอย่างแรกเลยชนะตัวอะไรนะผมชนะตัวละครที่วางอะไรไว้ที่พื้นอย่างเช่นนุยนะครับผมแล้วก็อาริสนี่แพ้นะเพราะว่าเป็น stun นะครับไบอาถ้าใส่ perk ตดนะผมเจอไบอาใส่ perk ตดได้ยิ้มหวานเลยสำหรับดองกี้นะฮะแล้วก็ตัวอะไรอีกอ่ะแฟอะไรพวกนี้นะผมมันเป็นตัวละครที่แบบว่าแก้ทางได้หลายตัวดองกี้นี่คุณอาริสก็ได้นะผมคือดองกี้จะเป็นตัวละครที่ skill ของมันเนี่ยเป็นตัวแดงเว้ยทุกคน skill เป็นตัวแดงแถม ulti ของมันเป็นการสะท้อน damage เว้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บดู skill นะผมมันจะเป็นการถ่ายไปด้านหน้าแบบนี้ชึบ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 ประมาณนี้นะครับ ส่วน ulti ก็จะเป็นการเปิดโล่ถ้าศัตรูตีมามันก็จะสะท้อนกลับไปแบบนี้ชึบประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นตัวละครที่แบบว่าวางอะไรไว้ที่พื้นแล้วเราไปเปิดโล่แบบตรงกลางปึ๊กอย่างเงี้ยมันก็จะสะท้อนเรื่อยๆเว้ยเพราะว่าดองกี้เพิ่งได้รับการ buff เรื่อง ulti มานะผม ulti กว้างขึ้นนะครับผมไม่มั่นใจด้วยนะผมทำคลิปดองกี้ไปยังเพราะว่าคลิปนี้มันจะได้รับการ buff ไงบวกกับผมไม่รู้ว่าทำไปได้ยังก็เลยมาทำคลิปมาแนะนำนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยเห็นใครเล่นดองกี้เลยนะตอนเนี้ย ถ้าตรงๆนะผมเล่น rank season นี้ไปนี่ผมเห็นคนเล่นดองกี้น้อยมากๆนะผม คือมันเหมือนกับว่าเป็น meta เนาะมันเหมือนเป็น meta damage หรือว่าคนเขาติดเล่น damage กันไม่รู้ผมกดไปนะประมาณ70%อะไรก็ว่าไปนะผมส่วนใหญ่คนเขาจะเล่น damage ล้วนกันทั้งหมดเลยหยิบไป3ตัวไม่ damage 3ตัวเลยนะครับผมมันเลยมีอัตราการแพ้ที่เยอะมากๆนะครับผมส่วนใหญ่นะถ้าเล่นแล้วมีฝั่งเราแบบ tank เอฟแทงดิ damage 3ฝั่งเขาแบบมีแทงมี damage มีอะไรก็ว่าไปมีมือปืนเงี้ยฝั่งตรงข้ามก็อาจจะมีอัตราการชนะเยอะกว่าเพราะมีคนยืนวงให้นะฮะไอ้ฝ่ายที่เป็น damage ก็ต้องพึ่งฝีมือเอานะผมว่าจะยืนวงเก่งขนาดไหนเนาะ ผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นแทงเลยนะผมเพราะฉะนั้นผมจะมาทำคลิปดองกี้เลยวันนี้นะฮะมา perk ที่ผมแนะนำนะผมสำหรับคนที่ใส่ดองกี้เนาะอย่างแรกเลยก็คือ perk ทองนะฮะลดความเสียหายลง 20% และเพิ่มระยะขึ้นกระแทกของท่าที่เป็นอีก 32% นะผมก็คือไอ้ท่าที่ผมบอกอะกระแทกอะมันจะกว้างขึ้นมากนะผมกว้างถึงขนาดที่ว่าสะท้อนทีนี่คือเกือบเคลียร์วงได้เลยนะฮะ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่มันก็ใกล้เคียงนะผมใกล้เคียงกับที่ผมพูดเลยเนาะ skill ที่2นะผมความสามารถที่2ก็คือโล่เสริมแกร่งนะผมเพิ่มความเร็วในการเดินหน้าของ skill อีก 11% นะผมและการโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยจะผลักศัตรูให้ถอยหลังไปไกลขึ้นอีก 30% นะฮะเห็น skill ตอนที่ผมใช้ไหมทุกคนมันจะพุ่งไปด้านหน้าใช่ไหมซึ่งไอเนี่ยมันจะพุ่งไวขึ้นนะผมและ patch ต่อไปเนี่ยมัน buff ให้พุ่งไวขึ้นอีกก็ นะไวมากๆนะผมไม่รู้ว่าผมพูดไปจะเป็นจริงยังไงนะผมเพราะว่าต้องรอดูหลัง buff ด้วยเนาะอันนี้คือผมทำคลิปก่อน buff ไงมันก็จะพุ่งไปไวขึ้นอีกนะผมและอีที่สุดท้ายเนี่ยประเด็นนะ ถ้าหากดองกี้นะผมใช้ skill ที่พื้นเนี่ยมันจะกระเด็นไปไกลมากๆศัตรูจะกระเด็นไกลมากๆเว้ยทุกคนแนะนำนะผมใครที่เล่นดองกี้นะให้พยายามใช้ skill ที่พื้นเข้าไว้มันจะทำให้ฮิตสุดท้ายในกระเด็นไกลมากๆบวกกับวันนี้เข้าไปอีกก็กระเด็นโคตรไกลนะครับ อย่างที่2ก็คือ rune ใช่ไหมผมใส่เป็น rune เพิ่ม damage ผมอาจจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ดีนะทุกคนนะลองเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ดีนะผมทำให้ผลักไกลขึ้นไปอีกนะฮะส่วน rune ป้องกันผมใส่เกียสนะครับผมหลังจากใช้ ulti มันจะได้ลดความเสียหายเยอะๆนะฮะ ส่วน rune หลักนี่คือตอนแรกผมใส่อันอื่นนะผมใส่เป็นจิตสุขุมหรือว่าอันนี้ที่ผมยุทธศาสตร์เลื่อนล้ำนะแต่นะคลิปที่ผมลงไว้วันอังคารนะผมคลิปเซดดี้จะทำให้ผมค่อนข้างเอ็นเอียงมาใส่ตรงนี้นะฮะ อันอื่นก็ดีนะอย่างไอกระแทกโทสะก็ดีนะผมแต่ อันนี้น่าจะ work กว่าสำหรับผมนะครับ enchant โจมตีนะผมแนะนำให้ใส่ไฟฟ้าเพราะว่าไอ้ค่าที่เราพุ่งไปด้านหน้า skill อ่ะมันจะทำให้ติดไฟฟ้าแน่นอน 100% นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ใส่โล่ไปนะ ส่วน spell นะผมใส่เป็น spell ฟื้นฟูนะฮะเนื่องจากว่าตัวดองกี้เป็นตัวละครที่ได้ ulti ได้ง่ายอยู่แล้วนะครับผมโอเคผมกดยึดดินแดนไปเลยดีกว่าระหว่างที่รอคนเนอะผมขออนุญาตสอบถามทุกคนนะทุกคนได้ยินเสียงแปลกๆไหม จากเสียงผมนะครับผมไม่ใช่ว่าเสียงแบบแปลกๆในบ้านนะ ไม่ใช่พูดไปปุ๊บเจอปั๊บแล้วมาโทษผมนะไม่ใช่นะเสียงจากไมค์ของผมเว้ยคือผมรู้สึกว่าผมตัดคลิปช่วงนี้แล้วเสียงมันเหมือนกับว่ามีบางจังหวะที่เสียง มันดังสองหูแบบแปลกๆอ่ะ ผมไม่มั่นใจว่าทุกคนได้ยินเสียงเหมือนผมหรือเปล่านะผมมาเป็นมา 3-4 คลิปละ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะเป็นเพราะเสียงผมดังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมยังไงก็ลองพิมพ์กันได้นะผมถ้าเสียงผมแปลกไปยังไงนะคือผมใช้ปกติไงผมก็เลยไม่รู้จะแก้ตรงไหนนะครับผม <laughs> โอเคเจอคนแล้วเรียบร้อยนะผมคนหรือบอทก็ไม่รู้เจอคนนะฮะเจอแฟนด้วยโอเค โอ้โหไข่บานทุเกนะผมโอเคอเลสแล้วก็เอาชื่อจีน โอเคใจเย็น skill ไป ปั๊บเห็นไหมโดนแค่ฮิตสุดท้ายพอ เราเล่นแค่โดนแค่ฮิตสุดท้ายพอเว้ยทุกคนไม่จำเป็นต้องแบบว่า จึ๊บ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 เห็นไหมกระเด็นไปไกลนะครับผมโอ้ย เฮ้บกระโดดไป โอ้ย skill ปับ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 โอเค กด ulti ชึบปับ ปับโอเคตายเด้อผมเราเป็นแท้งนะเราต้องพึ่งเพื่อนในการทำ damage นะครับผม เราเป็นแท้งนะครับผมเราพยายามทำหน้าที่แท้งให้ดีที่สุดก็พอเนาะ ปึ๊บ กด skill บ้านเมื่อกี้กด skill บ้าน ชึบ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 ปับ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 สะท้อนไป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 ดึงทีสะท้อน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 เห็นไหมเห็นไหม เออโอเคโอเคโอเคกระโดดไปสะท้อนอีกทีสะท้อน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 โอเคตายแล้วเพื่อนเราทำอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ยฟาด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 โอเคก็ skill ไป ปาบโดยชิ้นสุดท้ายก็พอ โอ้ย ก็ skill ไปสะท้อนไปครับผมสะท้อนสะท้อนสะท้อนเรียบร้อยฮึบ ฮึบมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งด้วยผมการไปสะท้อนแบบนี้เนาะมันเหมือนเป็นการเร่ง ulti ให้ไฟฝั่งเขานะครับผม เออจึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วไม่มีใครอยู่วงเลยเหรอเพื่อนเพื่อนเอ๋ย โอ้ดีเพื่อนเอ๋ยโอเค ป้าบเรียบร้อยตายเนอะผมฝั่งเขาเป็นแก่นะ damage เขาค่อนข้างหนานะผมก็เลยยืนได้ยากนะผมมันเหมือนฝั่งผมได้มือใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ดูดิ หมา โอเครอบนี้เราเจอคนตึงว่ะชิบหายแล้วแล้วฝั่งผมตึงด้วยนะตึงอยู่ตึงอยู่ตึงอยู่โอเคตึงโนตึงโนนะครับผม เราใจเย็นนะผมเราต้องเล่นแบบใจเย็นๆจึ๊บเพราะว่าฝั่งเขาไม่แต่เออออกแล้วสอง เฮึบเฮึบออกโอเคสวยสวยยอบสวยยอบสวยเยี่ยมนะครับผมอย่า skill เยอะนะครับผม ฮึบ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 อ่าฮะปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปเราไม่ต้องทำอะไรเยอะเราไม่ต้องทำอะไรเยอะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บช่วยหน่อยโอเคเอาออกไปนะฮะ เรามี hook ทำ damage กับเรสที่พยายามหรอยอยู่นะครับผม skill ไปปึ๊บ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  ปับปับโอเคได้โร่เห็นไหม4,200โอ้ยเมื่อกี้สติผมหายชึบ โอเคปับปับ ยัง โอเค โอเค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 ตีโค้งกว้างนิดหน่อย ตบเขาออกไปหนึ่งที ฮึบ ปับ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 โอเคค้างไปนิดหน่อยค้างนิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลางกด shift ไปนะผม spell นะ คือ เนี่ยคือฝั่งถ้าฝั่งเรามันเล่นดีๆเราก็ไม่ต้องไปบุกเยอะนะผมไอ้ฝั่งเมื่อกี้คือ ชิบหายละ โมแต่เหลาอ้ว <laughs> โมแต่ซุย <laughs> โมแต่พูด เออ คือตามเมื่อกี้ฝั่งเรามันเล่นอะไรก็ไม่รู้นะผมก็เลยแบบว่า skill ไปบ่อยเนาะโอ๊ย โอ๊ย ฮึบ ฮึบ โอเค ปรับโอ้ย มันเหมือนเป็นข้อเสียของคนที่เล่นเก่งยังไงก็ไม่รู้นะทุกคนอันนี้คือผมสังเกตมาหลายๆคนแล้วที่เล่นเก่งๆนะพอเวลาโอ้ย โอ้เออคือเวลาเขาเล่นเนี่ยเขาจะ เล่นแบบ รออ่ะเออ ฮึบปรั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 บโอเคออก ฮึบ โอเค ปึ๊บโอ้ยติดคือ ถ้าดองกี้ไม่ติดคือแบบนี้นะทุกคนนะดองกี้จะเป็นตัวละครที่โกงมากๆเว้ย เอาตรงๆเลยนะถ้าดองกี้แบบว่าไม่ไถแล้วติดคือแบบนี้นะผมมันจะเป็นตัวละครที่โกงมากๆสำหรับดองกี้ จึ๊บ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 เอาเขาออก เรียบร้อยเรียบร้อยได้วงแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องทำอะไรเยอะนะผมเนี่ยเห็นปะคือเราไม่ไปทำอะไรเขาเขาก็ไม่ทำอะไรเรานะผมเวลาเจอคนเล่นเก่งๆเนาะ อันนี้คือจากที่ผมสังเกตมาเลยนะ แต่หลายคนที่เล่นเก่งๆนะผมก็จะเล่นแบบนี้แหละ โอเค ปึ๊บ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 โอเคโอ้ตาย โอเคยังอยู่ เล่นเราค่อนข้างทำงานดีนะ ไม่ดีละปึ๊บ โอเคกระแทกไปหนึ่งทีปึ๊บปึ๊บ จึ๊บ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 กระแทกออก เอาออกเพื่อน โอเค สวยออกเองด้วยนะครับผมเรียบร้อย เราไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับผมตอนนี้เราค่อนข้างได้เปรียบเนาะเกมเราได้เปรียบนะฮะ เห็นไหม จึ๊บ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 แล้วก็กด skill ไป โอเคแล้วก็รอเลสมา จึ๊บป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 ึ๊บไม่ทัน โอเคเปิด ulti เรียบร้อยแล้วที่เชียร์เขาไปแล้วเรียบร้อยนะผม คือ มันเป็นเหมือนข้อเสียนะมันเป็นเหมือนข้อเสียสำหรับผมนะ ไม่ผมสังเกตหลายคนแล้วที่เล่นแบบว่าเซียนๆนะครับผมเวลาเขาเล่นตัว damage หรืออะไรพวกเนี้ย มันเหมือนประมาณทรงเซียนนะครับผมคือ เล่นรอนะฮะแบบว่าเหมือนผมเนี่ยผม skill ไปเนี่ยข้อเสียของดองกี้ก็คือ skill ไปมันจะหยุดนิ่งนะผมทำให้โดนตีได้ง่ายโดนตีได้ง่ายนะแต่เห็นได้เลยว่าพอผมหยุดนิ่งปุ๊บเขาจะ stun ผมทันทีนะผมลาเซลเนาะประมาณนั้นอ่ะพอผมไม่ skill ไม่อะไรไปก็ไม่มีใครทำอะไรผม เห็นไหมแถมเรายังมีตัว damage สุดโกงอย่างฮุกอีกนะฮะบวกกับเลสที่หายตัวยืนวงอย่างนานนะครับผมถึงจะไม่นานเท่าผมก็เถอะคือถ้าเรานะผมถ้าเราแบบว่าไม่จำเป็นต้อง skill เยอะก็ได้เราแค่พยายามใช้ skill ให้มันถูกจังหวะเราก็มีโอกาสชนะได้เยอะแล้วนะครับผมอันนี้มันเหมือนเป็นข้อเสียเลยนะที่ผมสังเกตสำหรับคนที่เล่นเก่งๆนะครับคือไม่ยอมบุกเล่นแต่เกมตั้งรับนะผมไม่ยอมบุกเลยนะครับ มา รอบที่3นะผมกับทีมอะไรก็ไม่รู้อุ้ยเจอไบอาร์ด้วยดูซิว่าผมจะได้สะท้อนหรือเปล่านะผมโดนดองกี้สะท้อนมาเยอะนะไอสะท้อนตดไบอาร์เนี่ย <laughs> ไหนผมขอเอาคืนหน่อยเถอะวะอึ๊บโอเคโอเคโอเค ฝั่งเราแย่นะผมมีตัว damage ที่เล่นนอกวงนะผมเมื่อกี้เห็นชัดเจนเลยนะ โอ้ยโดนลำคุณนางน่าจะเอาเราไม่เอาเว้ย จุ๊บ skill ไป เอาออกไปหนึ่งตัวฮึบโอ้ย อ๋อยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไอ้เมื่อกี้เลือดเด้งทุกคนเห็นทุกคนไหมทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้เลือดเด้งจาก rune นะผม rune หลักเนาะแต่ทีมเรามันเหมือนมือใหม่ไงไม่รู้อะ ปึ๊บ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 ออก ฮึบ โอเค ฮึบฮึบ ปับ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  โอ้ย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  จึบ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 โอเคเรียบร้อยโอเคได้วงร้านนะครับผม ฮึบฮึบ จึบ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  โอเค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 สะท้อนตายไปแล้วหนึ่งนะครับผมฮึบ ปับโอเคโอเค เพื่อนไอ้เพื่อนเนี่ย <laughs> โอเค ฮึบฮึบโอ้ยยังโดนสตัน อึบ โอเค โอเค อ่าฮ่า ฮึบฮึบ เหมือนว่า พาอะไรนะไบอาฝั่งเขาจะกระอักเลือดตายนะครับผม emotional damage เราไม่ขยอมมาเลยนะครับผมโอเค ฮึบฮึบ ฮึบ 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 ฮึบฮึบโอเคโอเคกดไปเรื่อยๆปรับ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  สะท้อนสะท้อนสะท้อน โอ้ย โอเคตีไป ตีไปฮึบ โอ้ยโอ้ย เรียบร้อยได้วงนะผมมันรอบนี้ท่าดีทีเหลวมากๆแต่เรานี่โอ้โหโคตรโคตรแบกเลยนะ ไอ้รอบที่แบบว่าไบอากดสะท้อนนี่อย่างมันเนื้อผมมันฝั่งผมได้มือใหม่นะ เวล5เนาะฝั่งเขาไป8เนาะแบกแค่ไหนก็ดู damage เอานะบอกฝั่งผมได้มือใหม่นะค่อนข้างกล้าพูดได้อย่างหนึ่งว่าน่าจะมือใหม่ 100% ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ก็มาพูดถึงดองกี้นะผมมันเป็นตัวละครที่หลายๆคนนะผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยช่วงนี้นะแต่ผมมองว่ามันโกงมากๆนะผมมันค่อนข้างชนะทางได้หลายตัวมากๆมันแก้ทางแล้วกันไม่ใช่ชนะทางคือมันไม่ได้ชนะ 100% อะแต่มันแก้เขาได้ get ไหมมันเอามาเพื่อแก้เอามาเพื่อแบบว่ากันคนอื่นกันตัวละครนี้จากคนเล่นอะไรอย่างนี้นะครับผมมันแก้ทางได้หลายตัวนะครับผมแต่ผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยเนาะยังไงก็ลองหยิบมาเล่นกันนะสำหรับใครที่แบบว่าไม่รู้จะเล่นอะไรหรือเบื่อ damage แล้วก็ลองหยิบมาเล่นแทงกันนะครับโอเคนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ